สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตฟังก์ชันให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าเรียกร้องมานะครับ ก็คือ ลูกค้าบอกว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะเห็นประวัติการลานะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นระบบลาของลูกค้าที่ซื้อ template ไปนะครับ น่าจะซื้อไปตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับผู้บริหารเนี่ยนะครับในการอนุมัติเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยนะครับในการอนุมัติเนี่ยนะครับเขาต้องการเห็นประวัติการลา ของพนักงานคนนี้นะครับ ว่าก่อนหน้านี้เขามีการลาอะไรไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะ ใช้ฟังก์ชันอะไรในการดึงข้อมูลตรงนั้นนะครับ ขึ้นมาโชว์นะครับ เราต้องการให้มันโชว์เป็นตารางนะครับ table นะครับว่า จะโชว์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้โชว์อะไรบ้างเนี่ยทางลูกค้าส่งมาให้ผมดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ น่าจะใช้เป็นฟิลเตอร์นะครับ เพราะว่าใช้ left น่าจะไม่ได้นะ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมันมี 2 เคสนะ เคสนี้ลาไป2รายการแล้วนะครับ รายการหนึ่งเนี่ยนะครับ มีการอนุมัติสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเขาจะกดลูกน้องคนนี้นะ นายทดสอบนะครับ เขาต้องการ ตรงนี้ต้องขึ้นตารางประวัติการลาที่เขาเคยลาก่อนหน้านี้ไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมไปที่ตารางใบลานะ เดี๋ยวเรา add คอลัมน์ขึ้นมานะครับ add คอลัมน์มาตรงนี้ผมเป็น เราฟิลเตอร์แล้วกันนะครับ โอเค ฟิลเตอร์นะครับ นะครับ เราใช้เป็นฟิลเตอร์แล้วก็ ตรงนี้เราก็ใช้ฟังก์ชันฟิลเตอร์เหมือนกันนะครับ ฟิลเตอร์ ขอลงมานะครับ แล้วผมก็ ใส่ตารางนะครับ ตารางใบลา โอเคนะครับ ใส่ตารางใบลาหน่อยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ เดี๋ยวนะวงเล็บ ขึ้นมานะครับ วงเล็บขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ ใส่ตัว and หน่อยนะครับ บางทีผมเป็นเงื่อนไขนะ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง and ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอารหัสพนักงานนะครับ เพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าการจะโชว์ประวัติเดี๋ยวนะผมคิดว่าการจะโชว์ประวัติขึ้นมาหมายความว่าเราจะใช้ key ไม่ได้นะครับ เนื่องจากการใช้ key เนี่ยมันก็คือมีรายการเดียวถูกไหม1 key รายการ1 key 1รายการนะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องใช้รหัสพนักงานในการจับเนาะ เพราะว่าเราต้องการดึงรหัสพนักงานนี้ทั้งหมดขึ้นมาโชว์นะครับประมาณนี้นะ เบื้องต้นดึงรหัสพนักงานทั้งหมดขึ้นมาโชว์ แล้วก็เอารหัสนะครับ รหัสต้องเท่ากับ ตัว This row นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต้องเท่ากับรหัสพนักงานเหมือนกันนะครับ เท่ากับรหัสพนักงานนะครับ อ่ะ ก็อ้างอิงจากตัวคอลัมน์รหัสนะครับ ให้ไปค้นหา row นะครับ ที่เป็นรหัสเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอก็ดึงมานะครับ โอเค ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอลงมาหน่อย โอเคนะครับ เซฟ ตัวนี้เราก็ left ไปหา ตารางใบลา โอเคนะครับ อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ จริงๆเราต้องโอเค เราเคลียร์ออกนะครับ เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาใหม่นะ สร้างโดยตรงเลย ผมใช้เป็น table นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น table กองสถานะ เดี๋ยวนะ วันที่ลาล่าสุดนะครับ เอาล่าสุดขึ้นมานะครับ โลที่เราต้องการแสดงนะครับ เราไว้ก่อนนะ โอเค ฟิลเตอร์ใบลา อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูกัน เบื้องต้นนะครับ หน้านี้นะครับ เป็นหน้ารออนุมัตินะ รออนุมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดู UX ที่เป็น ฟอร์มรออนุมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้านี้จะเป็นตัวฟอร์มนะ ก็คือฟอร์มรออนุมัติใบลานะครับ เราจะให้มันขึ้นโชว์ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เราออกนะครับ แล้วก็ ไปเลือกมา เดี๋ยวนะ ในนี้ไม่ขึ้นโชว์นะครับ เรามาเช็คที่ รออนุมัติใบลานะครับ ที่สไลด์นะ แล้วก็ อ่ะ โอเคนะครับ add เข้ามานะครับ โอเคนะครับ อ่ะ มาละนะครับ เราก็ไปหน้า UX ของเรานะครับ บางทีมันไม่ขึ้นมาเพราะว่าสไลด์เรากำหนดสไลด์นะ เป็นคอลัมน์ใหม่มันอาจจะไม่ขึ้นมานะครับ โอเค เลือกฟิลเตอร์นะครับ โอเค ไปดูกัน ไม่ช้าจัง ทำไม sync นานจัง สักครู่นะครับ สักครู่นะ ผมว่าตัวฟิลเตอร์ผมยังจับ ผมต้อง fix เงื่อนไขเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ช้าจัง refresh อีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ มาไหม มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องการโชว์มาแล้วนะ ฟิลเตอร์มาแล้วนะครับ แต่คราวนี้เป็นปัญหาว่าเราไม่ต้องการโชว์ตัวรายการ หลักของมันนะครับ ที่เปิดมานะครับ เราต้องการแค่ประวัติก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่รายการปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราไปที่ ตัวคอลัมน์ฟิลเตอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เรามากำหนดเงื่อนไขเพิ่มนะครับ เราอาจจะ เราเคาะลงมานะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัว and เข้ามานะครับ เรากำกับ and เข้ามา โอเค ตรงนี้ คอมมานะครับ เดี๋ยวเราเคาะลงมานะครับ เราจะใช้ตัว key นะ key นะครับ key ต้องไม่เท่ากับนะ ต้องไม่เท่ากับตัว ที key ก็ต้องไม่เท่ากับ this row นะครับ this row ที่เป็น key นะครับ this row ที่เป็น key นะ ก็หมายความว่าเราอ้างอิง key นี้นะครับ ถ้าเป็น key นี้ที่เราทำรายการอยู่นะครับ ถ้าเจอ key เดียวกันนะครับ ก็ไม่เอา เพราะว่าเราไม่เอารายการที่เราทำอยู่ ประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ เราไม่เอารายการที่เราทำอยู่นะครับ เราจะเอารหัสเนี่ยไปค้นหารายการที่อยู่ในตารางนะครับ ใน row นะครับ ที่อยู่ในตารางใบลานะครับ ที่เจอนะครับ ดึงขึ้นมาให้หมดนะครับ แต่ว่าไม่เอารายการปัจจุบันของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันเป็นยังไง มันต้องขึ้นแค่รายการนี้นะ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว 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 โอเคนะครับ เราไปทำ UX ใหม่ดีกว่า อันนี้ผมเล็บไว้นะ ผมเอาแค่ เอาวันที่ลาดีกว่า ชื่อนามสกุลไม่เอานะ ไม่สนใจนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับรายการหลักอยู่แล้ว ประเภทการลา ลักษณะลากิจนะครับ จำนวนวันลา ทำงานถึง ผมเอาประเภทการลา ลักษณะลากิจ จำนวนวันลา โอเค ลาตั้งแต่ ถึง สาเหตุที่ลา จำนวนชั่วโมงลางานนะเอาจำนวนชั่วโมงลางานเข้ามาด้วย เดี๋ยวนะผมขอเช็คตัว รายการที่ลูกค้าผมต้องการก่อน แผนกชื่อนามสกุลด้วยนะ <laughs> โอเคจำนวนวันลาโอเคปึ๊บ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  เขาต้องการเอาชื่อมาด้วยนะจริงๆชื่อมันอยู่ในรายการหลักอยู่แล้วนะผมมองว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมเอาไปก่อนนะครับ สถานะเอามาด้วยนะครับ โอเคสถานะเอาขึ้นบนเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูกันหน่อย ผมไม่เอาจริงๆลูกค้าผมส่งมาให้ผมดูแล้วแหละว่าจะโชว์อะไรบ้างแต่ว่าผมไม่ได้เอามา เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง นะครับ โอเคนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็อนุมัติเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับประเภทการลาคือลาพักร้อนนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นลักษณะลากิจเดี๋ยวขอ เปิดไว้ก็ได้ครับไม่น่าเป็นอะไรเดี๋ยวขอเช็คของลูกค้าแป๊บนึงนะครับต้องขออภัยด้วย <laughs> อ่ะไม่มีนะครับเดี๋ยวเราถอดออกเลยนะครับ ขออนุญาตถอดออกเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าผมจะทำคลิปนี้ให้กับลูกค้าดูอยู่นะลูกค้าเห็นก็สามารถที่จะทำตามหรือว่าเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ คลิกดูนะครับเวลาผู้บริหารจะกดอนุมัตินะครับก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับโอเคเห็นแล้วโอเควันลาเท่าไหร่จำนวนชั่วโมงอันนี้ผมปิดไว้อยู่นะ โอเคจริงๆถ้าเปิดก็ขึ้นมาได้นะครับโอเค จำนวนชั่วโมงอย่างงี้เห็นปึ๊บปึ๊บ ข้อมูลมาแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ขึ้นมาเรียบร้อยเราคลิกรายละเอียดรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับตรง detail นะครับ detail เนี่ยเราจะไม่อนะถ้าเกิดอมันจะมีตารางซ้ำขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราอาจจะ detail ละเอียดหน่อยนะครับเราอาจจะ พอคลิกเข้าไปแล้วเราอาจจะให้เห็น detail เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะ โอเคนะครับ ผมอไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่อยากให้เห็นตรงฟิลเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าฟิลเตอร์อีกรอบหนึ่งมันจะซ้ำซ้อนนะ ก็เลย โอเค เนี่ยเอาแค่ไหนดี หลักฐานด้วยเอาอะไรอีกผู้บังคับบัญชาเหรอไม่เอาเนาะ เอาสถานะขึ้นมานะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากเอาก็สามารถเพิ่มได้นะครับโอเค ก็จะเอาอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูกัน คลิปนี้ขอไม่ยาวนะ เอ๊ะทำไมซิงค์นานจัง มาแล้วนะครับ คลิก มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่มีรูปภาพนะ ไม่มา ก็ประมาณนี้เลยครับ คลิกขึ้นมาก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีรายการมากกว่านี้ รายการก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แต่เราไปลองดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ขึ้น2 status นะ อันนึงรอ นี่เรารายการใหม่ เดี๋ยวเราไปทำรายการใหม่เข้ามา ในนี้ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูชื่อก่อนเขาชื่ออะไร เอ้ย รหัสอะไร รหัสของเขาคือ11นะ โอเค รหัสเขา11นะครับ เรา test มาอีกเคสหนึ่งนะ เขาสร้างใบลาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ลากิจ 2วัน 30 31 นะครับ โอเค เข้ามา รายการจะวิ่งมาหา ฝั่งนี้ โอเค มาแล้วนะครับ เป็นหัวหน้างานนะครับ หรือผู้บริหารนะ คลิกขึ้นมา โอเค เห็น2รายการนะครับ ก็ ถือว่าตามที่ต้องการนะครับ ก็อยู่ที่เราจะตกแต่งให้ดูสวยงามดูอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ อ่ะ ก็อันนี้จะเป็น status นะครับ ที่รอฝ่ายบุคคลนะครับ อันนี้รอ ก็ขึ้นหมดเลยนะครับ ขึ้นหมด ยกเว้นรายการที่ทำอยู่นะ อันนี้เราบล็อกไว้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ